สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินก็เอาเลขลูกชายป้าอุบลคนสุรินทร์นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ฝันเขาเขียนให้ 250 นะคะ แดงจึ่งกึ่งนะคะ แต่ลูกชายป้าอุบลบอกว่า ถ้าเขาเขียนให้มันไม่ออก ถ้าเขาตะโกนบอกออกนะคะ ก็ 14 นะคะ งวดที่ผ่านมาแอดก็เอาลงนะคะ 14 แต่ไม่ได้เอา 250 ลงนะคะ เพราะว่าลูกชายป้าอุบลบอกว่า เวลาเขาเขียนให้แดงยังไงก็ไม่ออกนะคะ งวดนี้นะคะ ฝันครั้งแรกนะคะ เขาบอกว่าให้บน 270 นะคะ ล่าง 95 นะคะ แล้วเมื่อคืนนะคะ ล่าสุดเลยนะคะท่านผู้ชม ลูกชายป้าอุบลบอกว่าเขามาบอกว่าเลขล็อกนะคะ ให้ซื้อ 56 นะคะท่านผู้ชม เอกก็เลยเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ สนับสนุนรัฐบาล ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ